รวมอัลบั้มเด่นแห่งปี 2023 จากศิลปินดัง ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับ มารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับ คงจะเป็นธรรมเนียมของวงการเพลงไปแล้วครับ ที่เมื่อเวียนมาครบรอบจบปี ก็จะมีการสรุปผลงานอัลบั้มเด่นประจำปีนั้นๆครับ กับการย้อนมองผลงานแบบเต็มรูปแบบของเหล่าศิลปินที่ปล่อยออกมาในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งไม่เพียงเป็นแต่งานดนตรีที่น่าสนใจและคู่ควรกับการฟังเท่านั้นนะครับ แต่เป็นผลงานเพลงที่เล่าเรื่องราวความเป็นไปของวงการดนตรีในแต่ละปีครับ และปี 2023 ที่ผ่านมาก็มี 7 อัลบั้มที่เรียกว่าโดดเด่นและน่าสนใจมากที่สุด เป็นงานที่ไม่เพียงแต่มียอดขายที่สูงนะครับแต่ยังบอกเล่าเรื่องราวและสะท้อนสถานการณ์ปัจจุบันของวงการเพลงในปี 2023 ซึ่งเป็นปีที่ดูเหมือนว่าศิลปินหญิงจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ เพราะทั้ง 7 อัลบั้มมาจากฝีมือและเสียงร้องของศิลปินหญิงเกือบจะทั้งหมดครับ อัลบั้ม GUTS ของ Olivia Rodrigo หนึ่งในอัลบั้มที่ดังที่สุดในปี 2023 และยังเป็นงานที่แฟนๆ รอคอยมากที่สุด เพราะเป็นอัลบั้มชุดที่ 2 ของ Olivia Rodrigo ที่ผลงานชุดแรกของเธอโด่งดังเหลือเกินครับ จนทำให้สื่อมวลชนจับตามองตั้งแต่ต้น และสุดท้าย Olivia Rodrigo ก็ไม่โดนอาถรรพ์อัลบั้มชุดที่ 2 เล่นงานเหมือนกับศิลปินหลายๆ คนครับ เพราะผลงานอัลบั้มที่มีชื่อว่า GUTS ของเธอทั้งขายดีได้รับเสียงชม และยังมีชื่อเข้าชิงรางวัลใหญ่ๆ มากมาย รวมไปถึง Grammy Awards แถมอัลบั้มยังติดชาร์ตอันดับหนึ่งได้ในอีกหลายๆประเทศครับ GUTS เป็นผลงานที่มีความเฉียบคม ซับซ้อนและก็เต็มไปด้วยความทันสมัยครับ นักวิจารณ์บอกว่า Olivia Rodrigo แต่งเนื้อเพลงออกมามีทั้งอารมณ์ขัน แล้วก็สะเทือนอารมณ์ไปพร้อมๆกันได้ครับ กับการเล่าเรื่องราวการต่อสู้ดิ้นรนของตัวเธอเอง ทั้งความผิดหวังในเรื่องงาน การรับมือกับชื่อเสียง และการถูกคาดหวังจากทุกคน แถมยังได้คะแนนวิจารณ์จาก Metacritic ไปถึง 91 คะแนนครับ แถม GUTS ยังเป็นผลงานที่โตขึ้น เรียกว่าทั้งแฟนๆและศิลปินได้เติบโตไปพร้อมๆกันครับ ผลงานอัลบั้ม Something to Give Each Other ของ Troye Sivan ขณะที่ Olivia Rodrigo ออกผลงานชุดใหม่ตามความสำเร็จของผลงานชุดแรกทันทีนะครับ แต่ Troye Sivan ต้องรอคอยกันถึง 5 ปีครับ กับการปล่อยอัลบั้มชุดที่ 3 ครับ และทันทีที่ Something to Give Each Other ออกมาให้ได้ฟังกัน Troye Sivan ก็พิสูจน์ว่าผลงานชุดนี้สมค่าการรอคอยอย่างแน่นอนครับ
You just got me started, and I don't think I
ทั้งมิวสิกวิดีโอ ปกอัลบั้ม และผลงานเพลงที่ไปได้อย่างสุดทางครับ และไม่มีความลังเลแม้แต่น้อยในการเป็นตัวของตัวเอง นักวิจารณ์บอกว่า Troye Sivan ประกาศความเป็น queer แบบไม่แคร์ใครครับ และไม่แคร์สื่อใดๆ อัลบั้มได้คะแนนจาก Metacritic ถึง 84 เต็ม 100 คะแนนครับ ศิลปินหนุ่มชาวออสเตรเลียคนนี้กลายเป็นคนที่ใครๆก็พูดถึงครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทิโมธี เชลเมตแต่งตัวเลียนแบบเพื่อแสดงเป็น Troye Sivan ในรายการ Saturday Night Live ซึ่งณจุดนั้นนั่นแหละครับที่ทำให้ทุกคนรู้ทันทีว่าชื่อของ Troye Sivan mass อย่างเป็นทางการแล้วครับ ผลงานอัลบั้ม Did You Know That There's a Tunnel Under Ocean Boulevard ของ Lana Del Rey
I say I live in Rosemead, really I'm at the Ramada.
Lana Del Rey คืนวงการอย่างยิ่งใหญ่ในปีนี้ครับ กับผลงานอัลบั้มชุดที่ 9 ที่มีชื่อว่า Did You Know That There's a Tunnel Under Ocean Boulevard งานที่ Lana Del Rey เน้นความเป็นส่วนตัวจนแทบจะกลายเป็นเหมือนกับบันทึกส่วนตัวครับ กับภาคดนตรีและเนื้อร้องที่มีการทดลองและเสียงร้องที่สลับซับซ้อน เป็นงานที่นักวิจารณ์บอกว่าทะเยอทะยานที่สุดสำหรับ Lana Del Rey ครับ
You've been acting pretty restless, dancing like the young and restless.
โดยอัลบั้มมีชื่อเข้าชิง Grammy Awards นะครับ แล้วก็ยังขึ้นสูงถึงอันดับ 3 ในชาร์ต Billboard 200 แถมสื่อ Billboard ยังยกให้เป็นอันดับ 9 ของอัลบั้มที่ดีที่สุดในปี 2023 ครับ และอัลบั้มยังเปิดตัวเป็นงานที่มีคนฟังมากที่สุดในปีครับสำหรับเพลงแนว Alternative ใน Spotify ที่สำคัญนะครับ Did You Know That There's a Tunnel Under Ocean Boulevard ยังเป็นแผ่นเสียงที่ขายได้เร็วและมากที่สุดของ UK ในปี 2023 ครับ พิสูจน์ให้เห็นว่าวงการเพลงยังมีพื้นที่สำหรับผลงานที่ท้าทายคนฟังอยู่เสมอครับ ผลงานอัลบั้ม Scarlet ของ Doja Cat Doja Cat ก็ยังแรงไม่ตกนะครับ กับอัลบั้มชุดที่ 4 Scarlet ที่ทำออกมาท้าทายคนฟังและแฟนๆ โดยเฉพาะครับ เพราะผลงานอัลบั้ม Scarlet เป็นผลงานที่ Doja Cat ขอถอยออกจากอิทธิพลของดนตรีป๊อปในผลงานชุดก่อนๆครับ และเน้นเพลงแนวฮิปฮอปและ R&B แบบเข้มข้นแทนครับ
Bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead.
Scarlet ยังเป็นผลงานที่ Doja Cat แสดงตัวตนอย่างเต็มตัวครับด้วยการไม่ได้เชิญศิลปินคนใดมา featuring เลยครับ ที่สำคัญนะครับ Scarlet ยังเป็นงานที่นักวิจารณ์เสียงแตกกันแบบสุดๆครับ สื่อบางสำนักแทบจะให้คะแนนเต็ม ในขณะที่บางสำนักเองอย่าง The Guardian กลับบอกว่าเป็นผลงานที่น่าผิดหวังครับ เรียกว่าแสดงให้เห็นว่า Doja Cat ทำงานแบบไม่แคร์ใครครับ และไม่มีการประนีประนอมใดๆทั้งสิ้นในการเล่าเรื่องและการเดินทางส่วนตัว อัตตา และการเผชิญหน้ากับชื่อเสียงและการหลบหนีครับจนทำให้สื่อมวลชนบางสำนักยกให้ Scarlet เป็นมาตรฐานใหม่สำหรับดนตรีแนวฮิปฮอปกันเลยทีเดียวครับ
Girls hate too. Gun to the pigtail. I love you. I want a big.
ผลงานอัลบั้ม The Record ของ boygenius
Every clock's a different time.
นอกจากอัลบั้มที่แฟนๆ รอคอยของศิลปินดังๆ นะครับ ยังมีผลงานชุดแรกที่โดดเด่น พอจะติดโผอัลบั้มแห่งปีในปี 2023 แบบเป็นม้ามืดด้วยเช่นเดียวกันครับ กับผลงานอัลบั้ม The Record ของ boygenius ศิลปินที่ได้รับคำจำกัดความว่าเป็นซูเปอร์กรุ๊ปของดนตรีแนวอินดี้ครับ เพราะประกอบไปด้วยสมาชิกที่มีฐานชื่อเสียงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นจูเลียนเบเกอร์ ฟีบี้บริดเจอร์ส และลูซี่ดาคัส ด้วยแนวเพลงอินดี้ร็อกและอินดี้โฟล์กที่คนวงในบอกว่าสมาชิกทั้ง 3 คนสามารถผสมผสานแนวดนตรีส่วนตัว จนกลายเป็นเคมีใหม่ที่ลงตัวครับ จนสื่อใหญ่อย่าง The Rolling Stone ให้คะแนนเต็มสำหรับผลงานชุดนี้ครับ และอัลบั้ม The Record ก็กำลังรอชิงรางวัลแกรมมี่ถึง 7 สาขาครับ
And out.
ผลงานอัลบั้ม 1989 Taylor's Version ของ Taylor Swift
I say I'm too late.
ปี 2023 เรียกว่าเป็นปีทองของ Taylor Swift อย่างแท้จริงครับ และยังเป็นปีที่ Taylor Swift ได้บันทึกเสียงจากอัลบั้มเก่าขึ้นมาใหม่อย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งหนึ่งในอัลบั้มที่แฟนๆ รอคอยกันมานานนะครับ ก็คืออัลบั้ม 1989 ที่ได้บันทึกเสียงใหม่สักทีครับ เพราะด้วยความที่อัลบั้มต้นฉบับเรียกได้ว่าเป็นอัลบั้มที่ฮิตที่สุดของ Taylor Swift เลยก็ว่าได้ครับ และในปี 2023 ที่ผ่านมาก็เป็นคราวของ 1989 Taylor's Version สักทีครับ
You got that James Dean daydream look in your eye.
1989 Taylor's Version กลายเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ฮิตที่สุดในปี 2023 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสัปดาห์ที่อัลบั้มชุดนี้ปล่อยออกมาให้ได้ฟังกัน แล้วก็มีถึง 7 เพลงจากอัลบั้มครับ ที่เข้าไปยึดพื้นที่ในท็อป 10 ของ Billboard Hot 100 แบบแทบจะไม่แบ่งพื้นที่ให้กับศิลปินคนอื่นเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท็อป 3 ครับ ที่ track From the Vault 3 เพลงจาก 1989 Taylor's Version ยึดครองพื้นที่ไปทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น Is It Over Now Now That We Don't Talk และ Slut ที่ยึดไปทั้ง 3 อันดับ และกลายเป็นอะไรที่เหลือเชื่อสำหรับวงการเพลงครับ แถมแผ่นไวนิลของอัลบั้ม 1989 Taylor's Version ยังกลายเป็นไวนิลที่ขายดีที่สุดในปี 2023 ด้วยครับ
Let's fast forward to 300 takeout coffees later.
ผลงานอัลบั้ม SOS ของ SZA
I should've kept from losing the best of me.
และอัลบั้มชุดสุดท้ายในผลงานเด่น 7 อัลบั้มของปี 2023 เป็นผลงานของศิลปินที่มีชื่อว่า SZA และปล่อยออกมาในช่วงเดือนธันวาคมปี 2022 ครับ อาจจะยังไม่ทันคุ้นเคยกับอัลบั้มในปีนั้นเลยครับ แต่จนถึงตอนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักทั้งอัลบั้มชุด SOS และตัวศิลปินเองอีกแล้ว
Choose the right, or it will break up in front of me.
SZA เป็นทั้งศิลปินแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงนะครับที่ทำงานร่วมกับนักร้องดังๆมามากมายครับโดย SOS เป็นผลงานอัลบั้มชุดที่ 2 ของ SZA ครับที่ห่างจากอัลบั้มชุดแรกถึง 5 ปี มีการบรรจุเพลงมากถึง 23 track ครับรวมความยาวของอัลบั้ม 67 นาทีครับกับเพลงที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น R&B Hip Hop และ Pop ที่ทั้งเพราะแล้วก็เศร้าไปพร้อมๆกันครับเป็นผลงานที่นักวิจารณ์บอกว่ายิ่งใหญ่แต่ไม่โอ้อวดครับและ SZA ก็ทำเพลงแรปออกมาได้เพราะจริงๆครับจึงไม่น่าแปลกใจเลยครับที่อัลบั้ม SOS จะกวาดรางวัลสำคัญในช่วงปี 2023 และมีชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่ในปี 2024 นี้อีกด้วยครับ ทั้ง 7 อัลบั้มนะครับน่าจะเป็นผลงานเพลงที่น่าสนใจสำหรับนักฟังเพลงหลายๆท่านนะครับทั้งคนที่ชอบฟังเพลงแนวนั้นๆอยู่แล้วครับหรือใครที่อยากจะทดลองฟังอะไรใหม่ๆในสิ่งที่แตกต่างจากรสนิยมของตัวเองดูบ้างครับงานแต่ละชุดมีความแตกต่างตั้งแต่เพลงป๊อปร่วมสมัยผลงานที่เต็มไปด้วยการทดลองแนวเพลงอินดี้หรือแม้กระทั่งฮิปฮอป R&B ครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วล้วนแต่เป็นบทเพลงที่มีความเป็นส่วนตัวของศิลปินมากๆเป็นงานเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวเหมือนกับบันทึกส่วนตัวครับแต่ในทางกลับกันผลงานส่วนตัวเหล่านั้นกลับสื่อสารและเชื่อมโยงความรู้สึกไปถึงคนฟังและแฟนๆได้อย่างมากมายครับ และนี่แหละครับ 7 อัลบั้มที่โดดเด่นในปี 2023 จากศิลปินดังจาก Ur Music Gossip ประจำคลิปนี้ครับ สัปดาห์หน้าผมจินวิวเฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับ Ur Music Gossip เหมือนเดิม ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Universal Music Thailand เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจินวิวเฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ